เจอผู้รับเหมาเชิดเงินหนี บ้านก็ยังไม่เสร็จ ปัญหาที่ทำไว้ก็ยังมีอีกเพียบ ปูนขาด เหล็กบางคานแอ่น อันตรายกับผู้อยู่อาศัย แล้วจะทำยังไงต่อ ผม ทนายโจ้วีรชาติเสปทานนท์วันนี้จะมาแนะนำสามขั้นตอนสำคัญ ที่คุณต้องรีบดำเนินการทันที หากคุณเจอปัญหาแบบนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้คุณจ้างวิศวกรที่มีความอิสระ เข้ามาตรวจงานว่าบ้านที่สร้างไว้มีความคืบหน้าหรือมีปัญหาแค่ไหน งานที่ทำไม่ตรงตามแบบสัญญาหรือเปล่า เอกสารจากวิศวกรเหล่านี้จะเป็นเอกสารที่สำคัญในชั้นศาลครับ ขั้นตอนที่ สอง ให้คุณรวบรวมหลักฐานให้ครบ ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการว่าจ้าง ให้เก็บไว้ให้หมด ไม่ว่าจะเป็นแบบบ้าน สัญญาว่าจ้าง รูปถ่าย ทั้งก่อนและหลังทำงาน เอกสารที่มีการประเมินจากวิศวกร รวมถึงแชทไลน์และคลิปเสียง ก็ใช้เป็นหลักฐานในชั้นศาลได้ครับ ขั้นตอนที่ สาม เป็นขั้นตอนของการฟ้องร้อง โดยการฟ้องร้องคดีนั้นจะต้องมีการออกหนังสือโนติสเพื่อแจ้งให้กับทางผู้รับเหมาเข้ามาดำเนินการแก้ไข แต่หากผู้รับเหมาไม่เข้ามาเลย อาจจะเข้าผิดลักษณะการฉ้อโกงได้ อย่างนี้จะเป็นความผิดฐานอาญา สามารถฟ้องร้องดำเนินคดีได้ครับ แต่หากเป็นการก่อสร้างแต่ก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ อย่างนี้จะเป็นคดีแพ่ง เราสามารถฟ้องร้องให้ทางผู้รับเหมา รับผิดชอบโดยการชำระเงิน จากการที่เราจะต้องไปจ้างผู้รับเหมารายอื่น เข้ามาทำการก่อสร้างแทนผู้รับเหมารายเดิม แบบนี้สามารถฟ้องร้องเป็นคดีแพ่งได้ ในการเรียกร้องค่าเสียหาย ในการดำเนินการจนกว่าจะแล้วเสร็จ ซึ่งหลายคนสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการฟ้องคดีแพ่งและคดีอาญาได้ หากเกิดแบบนี้ออกมาปกป้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองกันเถอะครับ ในการดำเนินคดีกับพวกผู้รับเหมาที่ไม่รับผิดชอบ